พี่น้องเห็นบอสนกพงศกรนะคะ โพสต์แบบนี้กะดีใจนำเพิ่น แล้วกะดีใจที่เสียงวิหคนะคะ กลับมาคืนชีพได้อีกครั้ง หลังจากที่มีการเปิดฤดูกาลไปในวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ กะบอสนกพงศกรก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาว ว่าจะเป็นสตอรี่หรือว่าทางโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวนกพงศกรเนาะ ต้องบอกเลยว่า ดีใจนำเพิ่นอีหลี แล้วก็หลายๆ อย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปของเสียงวิหค ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหรือว่าในมื้อเปิดฤดูกาล พอสิเห็นกันอยู่ว่า FC พ่อๆ แม่ๆ นะคะ ฮักแพงส่ำใด นำมาเบิ่ง นำมาเชียร์ นำมาให้กำลังใจเยอะแยะขนาดใดค่ะพี่น้อง เฮาก็ดีใจนำในการที่เฮาเนี่ย บ่แม่นแต่ผู้เฮ็ดข่าวเนาะ เฮาก็เป็น FC ทางเสียงวิหคผู้หนึ่งคือกัน เฮาก็เป็น FC น้องอาอาย FC พ่อจ๋าคือกันนะคะ FC หลายๆ คนเฮาก็เอ็นดู แล้วก็เห็นว่าเสียงวิหคนะคะ กลับมาแบบ โอ้ย มีคนให้ความสนใจขนาดนี้ เฮาก็ดีใจนำอีหลีค่ะพี่น้อง ซึ่งสตอรี่ที่ทางบอสนกพงศกรได้เอามาโพสต์เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า เพิ่นออกมาโพสต์รูปเวทีเสียงวิหคนะคะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่า ขอบคุณเวลาจริงๆ ที่ทำให้ผมเห็นอะไรหลายๆ อย่าง และแข็งแรงขึ้น เป็นผู้ใหญ่กว่าเดิม วันนี้ผมรู้แล้วว่าคนเราย่อมใฝ่หาทะเยอทะยาน เพื่อให้ตัวเองได้ดีกันทั้งนั้น ทะเยอทะยานได้แต่อย่ารังแก นกมันจะบินสูงแค่ไหน มันก็กินอาหารจากพื้นดินอยู่ดี ภูมิใจที่ผมผ่านมันมาได้ทุกสถานการณ์จริงๆ ปี 4 และรอยยิ้มกว้างๆ แล้วก็หัวใจอีโมจิสามดวงนะคะพี่น้อง มีคนมาเม้นบอกว่าปีนี้ปังอีหลี เก่งมากๆ สุดยอด ก็คือนี่นะคะพี่น้อง เห็นเพิ่นโพสต์จั่งซี้แล้วก็ดีใจนำเพิ่น เห็นแล้วว่าแบบทุกอย่างนะคะ ที่มันเกิดขึ้นเนาะ มันบ่ได้อยู่ที่ว่าความแบบบังเอิญหรืออิหยัง ทุกอย่างมันแบบอยู่ในความทะเยอทะยานของเพิ่นนำนะคะพี่น้อง ความทะเยอทะยานของทุกคนมันมีเพื่อให้ตัวเองได้ดีกันทั้งนั้น บ่ว่าสิดีผู้ใดก็ตามพี่น้อง ดีอยู่แล้วเพิ่นก็อยากดีขึ้นกว่าเก่า หรือผู้ใดที่เคยดีแล้วบ่ดีเพิ่นก็อยากกลับมาดี อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทางเสียงวิหคคือกันค่ะพี่น้อง ผลักดัน ติชมอิหยังได้แต่อย่ารังแก นั่นก็คือสิ่งที่เพิ่นว่านะคะ อย่าไปหารังแกเพิ่น ผู้ใดมักบ่มักกะแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนนะคะพี่น้อง อีกอันนึงนะคะก็เป็นโพสต์นะคะ จะโพสต์ไล่เลี่ยกันนะคะ สตอรี่ 14 ชั่วโมงที่แล้ว โพสต์กับ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เป็นโพสต์นี้นะคะพี่น้อง เป็นโพสต์นี้นะคะ ที่คันคนได้ติดตามเฟซบุ๊กเพิ่นก็สิพอเห็นอยู่ แต่สำหรับบางคนอาจจะยังบ่เห็น มื้อนี้สาวเนยก็สิเอามาอ่านให้พี่น้องฟัง เห็นแต่มื้อเช้าแล้ว แต่ก็เพิ่งได้มีโอกาสมานั่งอ่าน นั่งฝอย นั่งวิเคราะห์ให้พี่น้องได้ฟังตอนนี้เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า สะออนคำเรียกร้องจากพี่ๆ แม่ FC อยากให้ทำกลุ่มปิดบ่อยๆ อยากให้ทำเหมารายเดือน อยากให้นู่น อยากให้นี่ โอเคครับ พ่อจ๋าจะรับจัดการให้เลยนะครับ ผมดีใจนำพวกเจ้าเด้ เสียงวิหคคืนชีพ ในที่นี้หมายถึงดีใจกับบุคลากรทุกคนในเสียงวิหคค่ะพี่น้อง เสียงวิหคคืนชีพนี่เนาะ บ่ได้ย้อนไผผู้หนึ่งนะคะ บ่แม่นย้อนผู้ใดผู้หนึ่ง ย้อนความสามัคคีขององค์กรเฮาคักๆ นี่ล่ะ ของแท้ เพิ่นว่าจั่งซี้ มันก็แม่นคือความเพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง เสียงวิหคกลับมาคืนชีพได้ก็บ่แม่นว่าย้อนผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ มันก็ต้องมีหลายๆ องค์ประกอบรวมๆ กันเพื่อที่จะให้ออกมาเป็นหมอลำเสียงวิหค ในปีที่ 4 นี้เป็นปีที่ปัง เป็นปีที่คนให้ความสนใจหลายอีหลีพี่น้อง ต้องยอมรับอีหลีค่ะสำหรับปีที่ 4 และเพิ่นก็มาเม้นต่อเนาะ บอสนก พงศกรก็เม้นต่อว่า ลูกจ๋ามาปุ๊บ พ่อจ๋าติดปีกปั๊บ เพิ่นว่าจั่งซี้ โบยบินสร้างผลงานดีๆ ทันที ขอบคุณที่เมตตาพวกเรานะครับ รักพ่อๆ แม่ๆ FC ครับ นี่พี่น้อง นี่ก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้เสียงวิหคนะคะ ฟื้นฟู เฮ็ดให้เสียงวิหคกลับมามีสีสัน มีความน่ารัก มีอยากให้คนติดตาม FC เข้ามาเยอะแยะมากมาย นั่นก็คือน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ ตั้งแต่เข้ามากะเห็นความเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่างในเสียงวิหค ผลักดันให้พี่ๆ ในวงเสียงวิหค หลายๆ ท่านในวงเสียงวิหคนะคะ ก็มี FC มีคนแม่ยกพ่อยกเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ จุดสำคัญคือการที่เฮ็ดให้เสียงวิหคกลับมาคืนชีพตลอด 4 ปีนะคะ เป็นปีที่ 4 ปีนี้เป็นปีที่เห็นเลยว่าเสียงวิหคกลับมาเฟื่องฟู กลับมาโบยบินได้อีกครั้ง และเฮ็ดให้บอสนก พงศกรนะคะ ติดปีก พร้อมที่จะสร้างผลงานดีๆ นะคะ ออกมาให้เฮาได้รับชมรับฟัง ออกมาให้พ่อๆ แม่ๆ เนาะ FC นะคะ ได้รับชม แล้วก็มีคนมาเม้นต่อในคอมเมนต์ของบอสนก พงศกรนะคะ เฮาก็สิพามาส่องค่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ตื้นตันนำเพิ่นอีหลี คนนี้นะคะ ชื่อเฟซบุ๊กเพ็ญทิชาเนาะ เพิ่นมาเม้นบอกว่า อีหล่าตาฮักหลาย ยืนคู่พ่อจ๋าแฮ่งตาฮัก คนบ่เคยเบิ่งกะเบิ่ง คนบ่เคยมักหมอลำกะมัก คนแบบบางคนฟังบ่รู้เรื่อง เพิ่นกะซื้อย้อนคนน้อย เพิ่นว่าจั่งซี้ ในฐานะ FC ที่ติดตามตั้งแต่ไลฟ์สดหนองขอน มื้อนี้ดีใจที่สุดเลย ต่อไปขอให้ปังๆ พ่อจ๋าลูกจ๋า ฮักพวกเจ้าเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็มาเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยฟังหมอลำก็มาฟัง ย้อนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ย้อนอีโตน้อยๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ รัก รักคือกันล่ะ พาลูกๆ ทีมงานโบยบินไปให้ไกลไปให้สุด เป็นกำลังใจให้เสมอจ้า ปังๆ บินไปไหนขอให้มี FC เยอะๆ กันถ้วนหน้า มาลัยล้นคอทุกๆ คนเด้อจ้า อีกผู้หนึ่งกะ มื้อใดมีกลุ่มปิดอีกกะแบบให้แจ้งแหน่เด้อ เพราะว่าบ่ได้เข้ากลุ่มปิด เพิ่นว่าจั่งซี้ นำหมู่ปกติก็คือแบบเบิ่งในไลฟ์ในหยัง บางคนเพิ่นบ่ค่อยได้เข้า บางคนเพิ่นอยากเข้า เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าไปเข้าอยู่ไสค่ะพี่น้อง ก็ค่อยๆ อัปเดตให้กันไปเรื่อยๆ มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายบอกว่า สุดยอด FC ทุกคน หัวใจองค์กรนะคะ จะเติบโตและรุ่งเรืองเกิดจากคำว่า FC ทุกคนในกลุ่มนะคะ ปิดมา ทุกคนก็คือรอกลุ่มปิดแล้วก็ทุกคนให้กำลังใจทุกอย่างนะคะ สิ่งที่เสียงวิหคกำลังเกิดในตอนนี้ สิ่งที่เสียงวิหคกำลังมีในตอนนี้ บ่ว่าสิเป็นความฮักความแพง หรือว่ากลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันกะส่วนหนึ่งเลยมาจาก FC พ่อๆ แม่ๆ นะคะ ที่ฮักที่แพงบอสนก พงศกร บ่ว่าสิเป็นน้องอ๊ะอาย หรือว่านางเอกพระเอกภายในวงนะคะ พี่แพรวธิดา โดน ธนดล หรือไผก็ตามนะคะ ในวงเสียงวิหคทุกคนที่สาวเนยบ่ได้ไล่มาเนาะ เพราะว่ามีหลายอีหลี บ่ว่าสิเป็นบอสนุ บอสนกเนาะ ผู้บริหารทุกคนนะคะ ที่ซอยกันสร้างสรรค์ผลงานเสียงวิหคปีนี้ออกมาให้มันเลิศมันจึ้งอีหลี เฮาเห็นเลยว่ามื้อเปิดฤดูกาล เบิ่งในกลุ่มปิดหรือเบิ่งนำตามไลฟ์สงไลฟ์สด ตามคลิปที่เพิ่นเอามาปล่อย เห็นเลยว่าอลังการแล้วกลับมาฟื้นคืนชีพอีหลีค่ะพี่น้อง พวงมาลัยแต่ละคนล้นคอหลักหมื่นหลักแสน อันนี้ก็ยินดีนำเพิ่น ในการนี้นะเนาะ มื้อนี้มาเว้าถึงนี่นะคะ โพสต์ของบอสนก พงศกร หลังจากเปิดฤดูกาล ความในใจหรือสิ่งที่เพิ่นโพสต์ขอบคุณ FC กำลังใจจาก FC ทุกๆ ท่าน แล้วก็สิ่งที่เพิ่นได้อัปเดตออกมาว่าสิ่งที่เพิ่นคิดเพิ่นกำลังเป็นอยู่นี่มันคืออีหยังนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พ่อลูกนะคะ พ่อจ๋าลูกจ๋า แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในวงเสียงวิหคด้วยค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้อง